สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ พัฒนาการเขียน แผนการจัดการเรียนรู้ที่4นะครับ โคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์รัชกาลที่5 โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับ ข้อที่1นักเรียนสามารถอธิบายรายละเอียดที่มาผู้ประพันธ์ ประวัติผู้ประพันธ์ ลักษณะการประพันธ์ จุดประสงค์ของการประพันธ์ ของวรรณคดีโคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์รัชกาลที่5 โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการได้ ข้อ2นะครับ นักเรียนสามารถสรุปเนื้อหาของวรรณคดีเรื่องโคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์รัชกาลที่5 โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการได้ และข้อที่3นักเรียนเห็นความสำคัญของการศึกษาวรรณคดีไทยนะครับนักเรียนครับ นักเรียนเคยไหมครับ ที่บอกว่าถ้ารู้อย่างนี้จะไม่พูดหรอก ถ้ารู้อย่างนี้ก็จะไม่ทำหรอก นักเรียนเคยเสียใจกับผลการกระทำของตนเองบ้างหรือไม่ครับ เพราะเหตุใดครับ เดี๋ยวนักเรียนตอบคุณครูมานะครับ เราไปกันต่อก่อนนะครับ โคลงสุภาษิตนะครับ พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะครับ เราไปดูนะครับ ผู้พระราชนิพนธ์เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่5นะครับ พระราชประวัตินะครับ เราก็ได้เรียนกันมาแล้วนะครับ ก็จะข้ามไปเลยนะครับนักเรียน ถือเป็นการทบทวนในตัวนะครับ เราเรียนกันไป2ชั่วโมงแล้วนะครับ ทรงพระราชสมภพเมื่อไรนะครับ ปีพุทธศักราชที่เท่าไหร่นะครับ เสวยราชครองราชสมบัติปีพุทธศักราชที่เท่าไหร่นะครับ ทบทวนนะครับ ผลงานพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านมีอะไรบ้างนะครับ ก็ทบทวนนะครับ พระราชพิธี12เดือน ไกลบ้าน เงาะป่า ลิลิตนิทราชาคิดนะครับ โคลงสุภาษิตต่างๆ พระราชวิจารณ์นะครับ และอื่นๆนะครับ ต่อไปเสด็จสวรรคตนะครับ วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 นะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับ ลักษณะการประพันธ์นะครับ ของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะครับ เป็นประเภทโคลงสี่สุภาพนะครับ นักเรียนไปดูฉันทลักษณ์กันนิดนึงนะครับ เราเรียนกันมาแล้วนะครับ คงไม่ทบทวนนะครับ ถ้าใครสงสัยเดี๋ยวถามครูนอกชั่วโมงได้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูจุดประสงค์การประพันธ์นะครับนักเรียน เพื่อต้องการจะอธิบายสุภาษิตที่เกี่ยวกับนามธรรมโดยแนะนำทั้งด้านมโนกรรม การคิด วจีกรรม การพูด และกายกรรม การกระทำ เหมาะสมที่จะเป็นเกราะป้องกันผู้ประพฤติมิให้ต้องเสียใจนะครับนักเรียน โอ้โห 3 ด้านเลยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับที่มานะครับนักเรียน ที่มาของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระราชนิพนธ์โคลงสุภาษิตเรื่องนี้ไว้นะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2423 นะครับ โดยทรงแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นโคลงสี่สุภาพนะครับ โอ้โห พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถมากเลยนะครับ ด้านการประพันธ์โคลงสี่สุภาพนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียน เราไปดูความหมายกันนิดนึงนะครับ ณฤนะครับ หมายถึงปราศจากนะครับ หรือปราศจาก ทุนะครับ หมายถึงไม่นะครับ มนะนะครับ หรือมนนะครับ แปลว่าใจนะครับ อาการหมายถึงสภาพนะครับ เพราะฉะนั้นนฤทุมนาการนะครับ หมายถึงสภาพที่ปราศจากความเสียใจนะครับ สุภาษิตโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ ก็หมายถึงแนวทางปฏิบัติตนทั้ง10ประการนะครับ ที่จะไม่มีวันพบกับความผิดหวังเสียใจนะครับ 10 ประการมีอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เราไม่ต้องเสียใจมีอะไรบ้าง นักเรียนอยากรู้หรือยังครับ ถ้าอยากรู้นะครับ เราไปศึกษาบทประพันธ์นะครับ เนื้อหาของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการพร้อมกันเลยนะครับ นักเรียน จะมีบทนำ1บทนะครับ เนื้อเรื่อง10บทนะครับ แล้วก็บทสรุป1บทนะครับ นักเรียน เราไปเริ่มดูบทนำกันเลยนะครับ กิจ10ประการที่ผู้ประพฤติยังไม่เคยเสียใจนะครับ นักเรียนอ่านคำประพันธ์พร้อมครูเลยนะครับ บัณฑิตวินิจแล้วแถลงสารสอนเอ่ย ทศนฤทุมนาการชื่อชี้ เหตุผู้ประพฤติปานดังกล่าวนั้นนอ โทมนัสเพราะกิจนี้ห่อนได้เคยมี ไปดูคำศัพท์กันนิดนึงนะครับ ทศหมายถึง10 ห่อนหมายถึงไม่ โทมนัสหมายถึงความเสียใจ ความทุกข์ใจ ความเศร้าโศกนะครับ สำหรับบทนำนะครับ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า โคลงบทนำนี้กล่าวถึงบัณฑิตผู้รู้แจ้งที่ได้กล่าวถึงกิจที่ผู้ประพฤติยังไม่เคยเสียใจ10ประการ หากประพฤติปฏิบัติตามกิจเหล่านี้จะไม่เกิดความทุกข์ใจแน่นอนนะครับ กิจ10ประการมีอะไรบ้างนะครับ เราลองไปดูกันเลยนะครับ ประการที่1นะครับ เพราะความดีทั่วไปนะครับ อ่านพร้อมครูเลยนะครับ ทำดีไปเลือกเว้นผู้ใดใดเฮย แต่ผูกไมตรีไปรอบข้าง ทำคุณอุดหนุนในการชอบทำนา ไร้ศัตรูปองมาล้างกลับสองสรรเสริญ ไปดูคำศัพท์กันนะครับ ไปหมายถึงไม่นะครับ สองหมายถึงสรรเสริญนะครับ ประการที่1นะครับ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า การทำความดีโดยไม่เลือกกระทำกับผู้ใดผู้หนึ่ง รู้จักผูกไมตรีกับทุกคน จะทำให้เราไม่มีศัตรูนะครับ และมีแต่คนยกย่องสรรเสริญนะครับ ไปดูกิจที่2กันนะครับ เพราะไม่พูดร้ายต่อใครเลย อ่านพร้อมกันนะครับ เหินห่างโมหะร้อนริษยา สละส่อเสียดมารสาใส่ร้าย คำหยาบจาบจ้วงอาคาดขู่เข็นเฮย ไปหมิ่นนินทาบ้ายโทษให้ผู้ใด ไปดูคำศัพท์กันนะครับ มารสานะครับ หมายถึงคำปดคำเท็จนะครับ บ้ายหมายถึงป้ายนะครับนักเรียน กิจประการที่2นะครับ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า เพราะการไม่พูดร้ายกับใครนะครับ จึงทำให้อยู่ห่างไกลจากความโมโหและความอิจฉา นอกจากนั้นนะครับ ยังไม่ควรพูดส่อเสียดโกหกใส่ร้าย พูดคำหยาบจาบจ้วงนะครับ อาฆาตผู้อื่น และไม่นินทานะครับ เพื่อก่อโทษให้กับคนอื่นอีกด้วยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราไปดูกิจประการที่3นะครับ ที่ทำให้เราไม่เสียใจนะครับ เพราะถามฟังความก่อนตัดสินนะครับ อ่านพร้อมกันเลยนะครับ ยินคดีมีเรื่องน้อยใหญ่ชะไหนก็ดี ยังบ่ลงเห็นไปเด็ดด้วน ฟังตอบขอบคำไขคิดใคร่ครวญนา ฮอนตัดสินห้วนห้วนเหตุด้วยเบาความ ลองไปดูคำศัพท์กันนะครับ มีอยู่คำเดียวนะครับ คดีหมายถึงเรื่องนะครับ สำหรับกิจประการที่3นะครับ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า การได้ฟังเรื่องราวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล็กน้อยนะครับ ไม่ควรเชื่อทันทีนะครับ ควรฟังความและคิดให้ใคร่ครวญให้ดีเสียก่อนนะครับ ไม่คิดหรือตัดสินใจในทันที เพราะถือว่าเชื่อง่ายและขาดความรอบคอบนั่นเองนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นไม่ควรเชื่อในทันทีนะครับ ต้องคิดใคร่ครวญให้ดีนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ไปดูกิจประการที่4นะครับ ที่ประพฤติแล้วไม่เสียใจนะครับ เพราะคิดเสียก่อนจึงพูดนะครับ พาทีมีสติรั้งรอคิด รอบคอบชอบแลผิดก่อนพร้อง คำพูดพ่างลิขิต เขียนร่างเรียงแฮ ฟังเพราะสนอต้องโสดทั้งห่างภัยนะครับ ไปดูคำศัพท์กันนะครับ พาทีหมายถึงคำพูดนะครับ พร้องหมายถึงคำพูด พ่างนะครับ หมายถึงเพียง เช่น ต้องโสตหมายถึงถูกหูน่าฟังนะครับเพราะฉะนั้นกิจข้อที่4นะครับถอดคำประพันธ์ได้ว่าก่อนที่จะพูดต้องมีสติและคิดก่อนนะครับเราควรจะรอบคอบนะครับรู้จักมองสิ่งที่ผิดและถูกนะครับ เพราะการพูดให้เหมือนกับการเขียนที่เรียบเรียงมาแล้วนะครับหากฟังแล้วไพเราะถูกหูนะครับย่อมไม่เป็นภัยต่อตัวผู้พูดแน่นอนนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราไปดูกิจที่เราปฏิบัติข้อที่5นะครับเพราะงดพูดในเวลาโกรธนะครับนักเรียน อ่านพร้อมกันนะครับ สามารถอาจห้ามงดวาจาตนเฮย ปางเมื่อยังโกรธาขุ่นแค้น หยุดคิดพิจารณาแพ้ชนะก่อนนา ชอบผิดคิดเห็นแม้นไม่ยั้งเสียความนะครับ ไปดูคำศัพท์กันนะครับไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นบทนี้ถอดคำประพันธ์ได้ว่า เราควรห้ามตัวเองไม่ให้พูดเมื่อยังรู้สึกว่าตัวเองโกรธอยู่ ควรหยุดคิดและพิจารณาก่อนว่าเมื่อพูดแล้วจะเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะหากไม่รู้จักยับยั้งจะทำให้เสียหายได้นั่นเองนะครับนักเรียน เราไปดูกิจข้อที่6กันนะครับ เพราะได้กรุณาต่อคนที่ถึงอับจนนะครับ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ กรุณานรชาติผู้ พ้องภัยพิบัติเฮย ช่วยรอดปลอดความกระใสสว่างร้อน ผลจักเพิ่มพูนในอนาคตการแห่ ชนจักชูชื่อช้อนป่างเบื้องปัจจุบัน ไปดูคำศัพท์นะครับนรชาติหมายถึงคนนะครับความกระใสหมายถึงความเสื่อมนะครับสว่างร้อนหมายถึงสิ้นความทุกข์ร้อนนะครับปางหมายถึงปรางหรือเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นกิจข้อที่6นะครับถอดคำประพันธ์ได้ว่าการมีเมตตากรุณาต่อผู้ที่ประสบภัยนะครับให้รอดพ้นจากความเสื่อมสิ้นความทุกข์ร้อนนะครับผลที่ได้รับนะครับจะเพิ่มพูนขึ้นผู้คนจะเชิดชูทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับไปดูกิจข้อที่7นะครับเพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิดนะครับ อ่านพร้อมกันเลยนะครับ ใดกิจผิดพลาดแล้วไปละลืมเลย ย่อนทิฏฐิมานะอ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ วายบาทหมางแห ดีกว่าปดอ้อมค้อมคิดแก้โดยโกงนะครับ ลองไปดูคำศัพท์นะครับไม่มีเช่นเดียวกันนะครับมีแต่คำง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกิจข้อที่7นะครับถอดคำประพันธ์ได้ว่า เมื่อกระทำการสิ่งใดพลาดแล้วนะครับไม่ควรที่จะลืมหรือละเลยนะครับควรที่จะหย่อนทิฏฐิมานะมีความอ่อนน้อมควรรู้จักขอโทษเพื่อลดความบาดหมางลงนะครับดีกว่าคิดแก้ปัญหาด้วยการพูดปดและโกหกนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราไปดูกิจข้อที่8นะครับนักเรียน เพราะอดกลั้นต่อผู้อื่นนะครับ อ้าวคำประพันธ์นะครับอ่านพร้อมกันนะครับขันตีมีมากมั่นสันดาน ใครเกะกะละลานอดกลั้น ไปฉุนเฉียบเฉกพานพาเดือดร้อนพ่อ ผู้ประพฤติดังนั้นจักได้ใจเย็น ไปดูคำศัพท์กันนะครับขันตีหมายถึงความอดทนอดกลั้นนะครับ มั่นในที่นี้เป็นรูปโทโทษของคำว่ามั่นนะครับ สันดานหมายถึงนิสัยที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับนักเรียน สำหรับกิจข้อที่8นะครับถอดคำประพันธ์ได้ว่าการมีความอดทนอดกลั้นนะครับเป็นนิสัยต่อผู้ที่มารุกรานนะครับไม่ฉุนเฉียวเหมือนคนพาลนะครับ ผู้คนที่ประพฤติปฏิบัติดังนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคนใจเย็นนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับไปดูกิจข้อที่9นะครับนักเรียน เพราะไม่ฟังคำคนพูดเพศนินทานะครับ อ่านพร้อมกันเช่นเคยนะครับ ไปฟังคนพูดฟุ้งฟั่นเฝือ เท็จและจริงจานเจือคละเคล้า คือมีดที่กรีดเถือท่านทั่วไปนา ฟังจะพาพลอยเข้าพวกเพ้อลังควาน เราไปดูคำศัพท์กันนะครับเพศหมายถึงการประพฤติปฏิบัตินะครับเพศนินทาหมายถึงผู้ที่ชอบนินทานะครับ ฟั่นเฝือหมายถึงคลุมเครือนะครับไม่แน่ชัดนะครับเพราะฉะนั้นกิจข้อที่9ที่ประพฤติแล้วไม่เสียใจนะครับถอดคำประพันธ์ได้ว่าไม่ควรฟังคนที่พูดเพ้อเจ้อพูดจริงบ้างเท็จบ้างปะปนบ้างเปรียบเสมือนมีดที่กรีดละลานคนอื่นไปทั่ว แล้วยังพานพาให้เราเข้าไปเป็นพวกเพื่อพูดเหลวไหลไปด้วยนะครับไม่ดีเลยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับไปดูกิจข้อที่10นะครับข้อสุดท้ายนะครับ เพราะไม่หลงเชื่อข่าวร้ายนะครับ อ่านพร้อมกันเช่นเคยนะครับ อีกหนึ่งไปเชื่อถ้อยคำคนลือแฮ บอกเล่าข่าวเหตุผลเรื่องร้าย สืบสอบประกอบจนแจ่มเท็จจริงนา ยังบ่ด่วนยักย้ายตื่นเต้นก่อนการนะครับ คำศัพท์ยากไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นกิจข้อที่10นะครับถอดคำประพันธ์ได้ว่าการไม่หลงเชื่อถ้อยคำคนหรือข่าวร้ายที่มีคนมาบอกนะครับควรที่จะสืบเสาะเรื่องราวให้ชัดเจนก่อนที่จะตื่นเต้นไปเสียก่อนนะครับนักเรียน กิจ10ประการนะครับที่ผู้ประพฤติแล้วยังไม่เคยเสียใจนะครับ เราไปดูบทสรุปนะครับนักเรียน ข้อความตามกล่าวแก้10ประการนี้นอ ควรแก่ความพิจารณ์ทั่วผู้ แม้ละไปขาดปานโคลงกล่าวก็ดี ควรระงับดับสู้สงบบ้างยังดีนะครับ ไปดูคำศัพท์นะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปนะครับถอดคำประพันธ์ได้ว่าข้อความที่กล่าวมาทั้ง10ประการนี้นะครับแม้จะกระทำตามได้ไม่หมดทุกข้อนะครับกระทำได้เป็นบางข้อก็ยังดีนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นใครทำไม่ได้ทุกข้อไม่เป็นไรนะครับทำได้บางข้อก็ถือว่าดีแล้วนะครับแล้วเราค่อยๆทำให้ครบทุกข้อภายหลังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาสรุปบทเรียนกันนะครับโคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์รัชกาลที่5นะครับโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะครับ เดิมเป็นสุภาษิตภาษาอังกฤษนะครับกล่าวถึงกิจ10ประการที่ผู้ประพฤติตามนะครับจะไม่ได้รับความเสียใจนะครับจัดเป็นโคลงสุภาษิตที่มีคุณค่าและควรแก่การนำไปปฏิบัตินะครับนักเรียน สำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับส่วนบทเรียนครั้งต่อไปนะครับเราจะเรียนเรื่องคุณค่าและข้อคิดโคลงสุภาษิต พระราชนิพนธ์รัชกาลที่5นะครับโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะครับคือหนังสือเรียนวรรณคดีวิจักรเช่นเคยนะของชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ สำหรับใครที่เรียนไม่ทันนะครับเรามีช่องทางการติดตามนะครับสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube หรือเพจครูเจมส์ลพบุรีนะครับนักเรียน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ